มาแล้ว ครับสวัสดีครับผม วันนี้เรามารีวิว iPad Gen เจ็ด ครับผม ตัวนี้เครื่องลูกค้าเปิดไม่ติดมาครับผม อ่าบอร์ดช็อตมาครับผม เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า อ่า ทีนี้เราก็ ซ่อมเสร็จ เรียบร้อยครับผม ใช้ได้ปกตินะครับ อ่า Gen เจ็ด Wi-Fi Bluetooth ครับผม ได้หมดเลยครับกล้องหน้ากล้องหลังลำโพง ชาร์จแบตก็เข้าปกติครับ ครับผม ครับ ฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับผม ใคร iPhone iPad iMac MacBook มีปัญหาก็มาหาเราได้ที่ Smile IT Service นะครับ ขอบคุณครับ